ว้ายอะไรกันเนี่ยทำไมแม่ผมเปลี่ยนไป ฮะทำไมถึงกลายเป็นสีดำอย่างนี้เนี่ย ปกติก็ต้องไม่สีดำสีต้องสีขาวไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไงเจ้ากิงเกิล นายคือกิงเกิล ควีนสินะโอ้ย ใครเอาไม้กางเขนมาจับฉันอีกแล้วเนี่ย เอ้ย จะมาทำร้ายเด็กนะ ไอ้ เจ้า กัมโบ ฉัน จะจัดการแกในวันนี้ และแกก็จะไม่สามารถตื่นมาหา พวกของแกได้ไม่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  ฉันจะไม่ยอมตาย พวกเราถูกควบคุมแล้ว เราจะไม่ยอม พวกมัน อย่างนั้นสินะ โอเค เดี๋ยวฉันจะสอนให้นายนะ เจ้า Queen Grumble ฉันมีวิธีแหละ ฉันจะสอนให้เก่งเลย ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ เดี๋ยวอนาคตนายก็สามารถ ช่วยพ่อแม่กลับคืนมาได้นะ Queen Grumble อาจจะใช้เวลาตั้งนานหน่อยนะ เตรียมตัวยัง ที่จะได้เป็นผู้นำ ในหลังนี้แล้ว เพราะพวกเราตอนนี้ ขาดแคลนอาหารเป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่มีผู้นำที่คอยนำทัพไปหาอาหารนั่นเอง
เฮ้ยถ้าโตไป จะต้องเป็นผู้นำของรัง และหาอาหารมาให้กับพวกพ้องได้เลย ใช่ไหมครับดักกัมโบ้ หนูนี่แหละจะสามารถจัดการพวกมันได้ และหนูจะเป็นคนแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ พูดถูกเลย ดีจริงๆ ในที่สุด วันนี้ก็มาถึง วันที่ฉัน ได้ออกประจำการ เกี่ยวของไว้ <laughs> กัดเลย ยังไงบ้าง ตอนนี้เราจะมีการเปลี่ยนกฎหมายใหม่นะ โอเคไหมทุกคน โอเค เตรียมชื่อไว้เลยนะกับโบรับทราบครับ ตอนนี้เราจะใช้จากคนอื่นปกครองลูกของตัวเองหรือเป็นผู้ปกครองของลูกของตัวเอง ตอนนี้ถึงแม้ลูกจะมาจากใครก็ตาม แต่จะ รับเลี้ยงในมือของ Queen Grumble เท่านั้นน่ะ Queen Grumble จะเป็นคน เลี้ยงหมดทุกอย่าง กิงเกิลทุกสายพันธุ์ทุกตัว ต้องอยู่ในมือของ Queen Grumble คนเดียวเท่านั้น โอเคไหม ใครเห็นด้วย ใครไม่เห็นด้วย ก็พูดได้เลยไม่ต้องกลัว ส่วนใครเห็นด้วยก็พูดได้เลยไม่ต้องกลัว แล้วก็เหมือนเดิมนะการโหวตคะแนนที่เยอะกว่าก็จะชนะไป ส่วนคะแนนที่น้อยกว่าก็จะแพ้ไป รังของพวกเรามีทั้งหมด10กว่าคน ตอบจะ5คนหรือ6คนก็ได้ เพราะว่าที่เหลือมันไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้ สงสัยน่าจะป่วย ก็เลยลางาน ใช่ครับ Queen Grumble เขาป่วย มีใครจะเลือกมั่ง
ผมเอาผมชอบ ผมชอบ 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 ผมอยากได้เหมือนกัน เอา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  ใช่ พวกเราก็อยากได้ ถ้าได้นะจะดีมากเลย ใช่ใช่ใช่
เราก็พวกเราอยากได้เหมือนกันเลย
ผมก็อยากได้ ผมอยากได้ ความคิดนี้ก็ดีนะครับ Queen Grumble
ผมชอบดี แต่ผมไม่เอาครับ
ทำไมอ่ะ จะไปอยู่นะ นี่ไม่ใช่พวกฉัน
ผมไม่อยากได้ด้วยซ้ำ ทำไมเหรอ อ้าวดาร์กโบไปไหน เซ็นชื่ออยู่ ใจเย็น โอเค ทำไมถึงไม่อยาก ให้เลี้ยง ด้วยคุยกับโบ ก็สมัยก่อน ลูกของผม ถูกเลี้ยงด้วย Queen Grumble แต่ดันตายโดยไม่ทราบสาเหตุ นั้นผมจะไม่ให้ท่านมาเลี้ยงอีก จะไม่ยอม เพราะว่าผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกที ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำ ตอนนั้นเป็นสถานการณ์ที่แย่เป็นอย่างมาก ผมจะไม่ให้ Queen Grumble การปกครองครั้งนี้แน่ โอเค เข้าใจไหม Queen Grumble ผมไม่ได้อยากให้ท่านปกครองอยู่แล้ว
ก็ได้
แต่เสียใจด้วยนะ คะแนนโหวตมันได้นะ เป็นไงบ้าง มีใครบ้าง 5 คน ใครบ้าง มี หลายคนเลยอ่ะ แล้วใครบ้างอ่ะ มี หลายคนอ่ะ หลายคนอ่ะ เข้าใจไหมหลายคนอ่ะ หลายคน 5 คน มันหลายคนด้วยเหรอ ก็มี มี ขอดูก่อนแป๊บ สมศักดิ์ สมศรี สมปอง สมหมาย โฮไฮโอ 5 คนจริงๆด้วย ก็ดีนะ 5 คนอ่ะ 5 คนเลย ใช่ใช่ใช่ ดีนะพวก โอเค อย่างนี้ก็น่าจะโอเคแหละมั้งนะ แกผมตายซะ ไม่มีทาง ทำไมมนุษย์ทุกคน ถึงเข้ามาที่นี่ พวกเรามีอะไร ทุกคนต้องการอะไร แล้วทำไมต้องมาที่นี่ มันแปลกประหลาดยังไง พวกเราทำงานจนจะเหนื่อย จนมันมาถึงห้องที่มันอยากถึง แต่พวกเราไม่ได้อยากให้มันถึงเลยสักนิด มันเป็นสิ่งที่เศร้าเป็นอย่างมาก และไม่ดีเอาซะเลย เมื่อไหร่มนุษย์ จะเลิก มาในห้องเดิมๆซ้ำๆ แต่ก็ดีที่มีอาหาร แต่ก็มีข้อเสียหลายอย่างอยู่ ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง iQAnimation ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว รอติดตามคลิปต่อไปเลยนะครับ